วันนี้วันที่ 1 เมษายนนะครับ 2566 ครับ วันนี้ก็ ลงสั่งนะครับ มะพร้าวนำหอมนะครับ บ้านแพ้วมาจากลาซาด้านะครับ ตอนนี้เขา ส่ง เพิ่มมาอีก คือสั่งมา 3 ต้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะปลูก ไปนะครับเราจะปลูกข้ามคันคลองตรงนี้ เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้นะครับ ต้นหนึ่งแล้วก็ปลูก ไล่ไปอีก2ต้นเดี๋ยวดูนะอีก2ทั้งหมดสั่งมา3ต้น จะดูนะครับว่าเราจะ ปลูกตรงไหนต่อ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวแกะออกจากถุงนะครับ แล้วก็ จะมาวางดู ว่าเราจะเปิด ว่าเราจะปลูกตรงไหนนะครับ เอาให้มันเป็นแถวดีๆนะครับ นี่นะครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ ซื้อมาเพิ่ม คือตอนแรกเราปลูกไปแล้ว3ต้นฝั่งนี้และข้างหน้าบ้านตรงนู้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทยอยค่อยๆปลูกไปนะครับ เราไม่รีบไม่ร้อนนะครับทำไปปลูกไป นะครับซื้อเพิ่มอีก3เดี๋ยวจะแกะถุงมาแล้วก็เราลองเรียงดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไง